ส่วนผสมหอมก็มีหยังก็มีบักนาวด้วยค่ะ พริกหั่น ต้นหอม หัวหอม แล้วก็คือเอ่อใบไซเลอรี่ด้วยค่ะหอมบ่มีต้นผักชีผักชีบ่ทันได้ขึ้น แล้วก็หมูติดมันผงชูรสน้ำปลาด้วยค่ะหอมสิใส่แค่นี้เด้อค่ะหอมบ่ใส่หยังหลาย เอาส่ำนี้พอเนาะค่ะ หอมก็สิต้มหม้อเด้อค่ะต้ม สุกแล้วแล้วหอมก็สิมาปรุงเด้อค่ะ ผงชูรส น้ำปลา หัวหอม ขึ้นฉ่าย ใบหอมแล้วก็พริกใส่ลงไปเลยค่ะ ผงชูรสเพิ่ม น้ำเพิ่มอีก ใส่ไปเบิดเลย แซ่บแซ่บตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหอมอีกแล้วค่ะมื้อนี้หอมยำหมูติดมันเด้อค่ะ ยำหมูติดมันเราก็ หอมก็เฮ็ดแล้วเราหอมก็สิมากินเด้อค่ะหอมบ่มีข้าวเด้อค่ะข้าวหุงบ่ทันหิว <laughs> กินแค่นี้ก่อนค่ะกินผักนะคะหอมก็มีกะหล่ำผักกาดห่อแล้วก็บักพริกปาปริกาบักเขือเคียคือเก่าเด้อค่ะผักคือเก่า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หอมด้วยค่ะขอบขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อค่ะมื้อนี้แดดออกก็เลยมานั่งข้างนอกเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะมื้อนี้เนี่ยแซ่บๆหอมนั่งเหยียดขาคือเก่าเพราะว่าหอมปวดขาเด้อค่ะอ้วนหลายปวดขา <laughs> มาเด้อค่ะ เอฟ ซี สุขูสุคนทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชีย อ่าพี่วิไลพี่หน่อยพี่ไก่ปากไก่อินเดีย พี่จอยพี่อ่าจิตพี่เนต พี่ศิริรัตน์พี่หลายๆคนเด้อค่ะหอมถ้าหอมได้ไลมื้อนี้หอมคือสิกินบ่คือสิบ่ได้กินดอกไลแต่ซื่อเด้อค่ะมากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆ แมงวันเริ่มมาละ แซ่บ อืม ยังแซ่บไหม ลูกโดดค่ะ อืม ระบาระแบกำลังออกเดี๋ยวผมจะไปนั่งกินระบากระแบกับแจ่วอยู่ อืม เจียวเข้ม แซ่บ เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลเพราะว่า หมูมันหวานนะหวานหมูนั่นหวาน มาเด้อค่ะแซ่บๆ เสียงรถวิ่งผ่าน มันเป็นทางผ่านเออข้างหลังบ้าน เอาเมื่อวานหอมไปซื้อเออหมวกอันนี้มาเด้อค่ะแฟนบอกว่าเอาเธอสิซื้อมาเฮ็ดหยังซื้อมาไว้เฮ็ดคลิปวิดีโอนั่งกินข้าวข้างนอกว่าเพิ่นก็เลยหัวเราะหมวกใบนี้ไอ้เก้าสิบเก้าร้อยหนึ่งพอดีใบละสามร้อยบาทแมงวันมื้อนี้ตอนนี้เอ่อเก้าโมงบวกเอ่อบวกสิบห้าองศาอืมผักอยู่ร้านไทยแพงแพงแม่ช่วงนี้บักบักไอ้ถั่วแหมบักถั่วฝักยาวแหมสี่หน่วยสี่สิบแปดโคนแหมตะกี้สี่หน่วยยี่สิบแปดเองเดี๋ยวนี้ขึ้นมาอีกยี่สิบโคนแหมบัดที่นี่บักฮุ่งเด้อค่ะบักฮุ่งหน่วยเท่าใดโลละสองร้อยยี่สิบโคนเด้อค่ะบักฮุ่งโลนึงข้างบ้านเผ็ด เอาพี่ สงสัยเขาสิย่างมื้อแลง เขาทำความสะอาดเตาย่าง แมงวัน ถ้าหอมกินบ่สุภาพกับพอขวดพอภัยมันด้วยค่ะ คุณ อืม แซ่บ มะเขือเทศนี่ทำแซ่บๆ แมงวันเริ่มมาแล้ว แดดไล่แล้ว คำสุดท้าย แดดไล่แล้วบ่ไหวฮ้อน หอมก็สิไปแล้วเด้อค่ะแดดไล่แล้วหอมก็อิ่มแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามารับชมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อค่ะสิได้บ่พลาดคลิปต่อไปเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนเด้อค่ะ